สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พาทุกท่านนะคะมาชมความสวยงาม ที่น้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ จังหวัดนครนายกกันนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะอยากมาท่องเที่ยวเล่นน้ำตกกันที่จังหวัดนครนายกนะคะ เราก็เลยจะมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบว่าสามารถมาเล่นน้ำตกกันได้ และเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยจ้า
ค่ะระหว่างทางนะคะที่จะเข้ามาสู่น้ำตกคลองมะเดื่อนะคะคุณผู้ชม เราก็จะต้องผ่านกับเส้นทางที่ค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะคะ แต่ก็ พอเข้าไปแล้วเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ มันก็จะขรุขระ ไม่นิดอะค่ะ มันเยอะอะค่ะเหมือนเหมือนอยู่บนดวงจันทร์เลยนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้โหโอ้โห สมบุกสมบันไม่ไหว หลายคนเข้าใจว่าเออน้ำตกคลองมะเดื่อเนี่ย ถ้ามาจะต้องมาแบบว่าเป็นรถ โฟร์ wheel ใช่ไหม ไม่จำไม่จำเป็นนะของเราเนี่ยเป็นรถแบบว่ารถเล็กเลยก็มาได้นะคะคุณผู้ชม ด้านข้างก็จะมีร้านเอ่อขายพวกผลไม้ด้วยนะคะ สวนผลไม้นะคะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยคือสวนกำนันเป้นะคะ ที่จะเป็นจุดที่สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ขับเข้ามาก็สามารถจอดรถตรงเอ่อจะเป็นซุ้มเนี่ยค่ะที่เราจะนั่งเนี่ยได้เลยนะคะ เลือกนั่งได้เลยจะนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะว่าน้ำตกจะสวยแค่ไหนนะคะ นี่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีจุดให้นั่งนะคะ แล้วก็จะมีลำธารเนี่ยเลียบไปยาวเลยนะคะ ถามว่าเด็กๆเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกมากค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สามารถยืนถึงแต่ว่าน้ำค่อนข้างแรงนะคะ ก็ถ้าหากว่าพาเด็กๆมาก็ต้อง ดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ข้างในเนี่ยก็จะมีห่วงยางให้เช่าด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเช่าห่วงยางแล้วก็ล่องเล่นน้ำได้นะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดนครนายกหลายคนก็จะนึกถึงเออน้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกาใช่ไหมคะ เออสำหรับน้ำตกคลองมะเดื่อเนี่ยจะเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ภายในป่าเลยนะคะ ก็ต้องเอ่อนั่งรถเข้ามาเนี่ยประมาณ สองกิโลเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความลึกของสวนต่างๆที่เราจะไปนะคะ และบางสวนที่อยู่ลึกเข้าไปก็อาจจะต้องใช้รถ โฟร์วีล นะคะ ในการข้ามคลองมะเดื่อนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นข่าวนะคะว่ามีรถเนี่ยที่แบบว่าข้ามคลองมะเดื่อไม่พ้น แต่ถ้าหากว่าเรามาเที่ยวในสวนที่อยู่ต้นๆนะคะ ไม่ลึกมาก ก็สามารถนำรถเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ จะเป็นรถเก๋งแบบว่าขนาดเล็กธรรมดาก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องลุยข้ามคลองนะคุณผู้ชม
น้ำเย็นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ วันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่ก็คนก็ไม่ได้เยอะนะคะ ถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวน้ำตกแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนเยอะ มานี่คลองมะเดื่อนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีโอกาสได้มาที่จังหวัดนครนายกนะคะอยากจะหาที่เล่นน้ำชุ่มฉ่ำเย็นใจนะคะ ก็มากันได้นะคะ ที่สวนกำนันเต้น้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ ที่สวนกำนันเต้นะคะ จะเป็นเอ่อ ที่นั่งอย่างเงี้ย สองร้อยบาท นี่เราก็จะได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติเนาะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะลงเอ่อเอาห่วงยางนะคะมาล่องก็ได้นะคะล่องตามน้ำก็ได้นะ แต่น้ำค่อนข้างแรงนะคะถ้าหากว่าเป็นน้องๆเด็กๆเนี่ยก็อาจจะต้อง เอ่ออยู่ริมตลิ่งเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ ตรงกลางเนี่ยจะอันตรายนิดนึงนะคะ เย็นมากๆคุณผู้ชม ชื่นใจมากๆ สดชื่นมากๆเลยนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดนครนายกนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้ที่คลองมะเดื่อแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอทิ้งภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัส
น้ำเนี่ยเนี่ยหินมันลื่นนะเนี่ย
ใช่
อันตราย ชื่นใจเลยจ้ะ